สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักเนาะของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะ เริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวราศีตุลก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ขึ้นมาเป็น Death King of Wands นะคะ แปดถ้วย Nine of Wands Queen of Wands Strength สองเหรียญค่ะ สี่ไม้ The Tower และ King of Pentacles โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ ที่ผ่านมาอาจจะพบกับความผิดหวัง หรือที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณ ทำให้คุณเสียใจ เอ่อ เหมือนว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ ไม่เป็นไปอย่างที่คุณหวังอะค่ะ หรือคุณคิดว่าในรักครั้งนี้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับเขาคนเนี้ย มันเหมือนกับว่าจะใช่ไม่ใช่จะไปต่อกันไหมในตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่าในช่วงเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นเนาะ อะไรที่เคยคลุมเครือไม่ชัดเจนมันจะกลับแบบค่อยๆดีขึ้น กระจ่างขึ้น เหมือนกับ คุยกันรู้เรื่องมากขึ้น แล้วว่าเข้าใจกันมากขึ้นค่ะในช่วงเดือนนี้ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเฟลในบางเรื่องในบางอย่างนะ สำหรับเขาคนนี้จะถามว่าชาวตุลถอดใจไหม ยังไม่ถอดใจค่ะ เพราะเขาคนนี้ยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณเนาะ เขาเป็นคนที่แบบดูดีดู perfect อะ เป็นคนที่ตรงสเปคคุณนะคะ อืม มันเหมือนความสัมพันธ์ในหลายๆคู่นะ สำหรับชาวตุล อาจจะ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกระท่อนกระแท่น อาจจะไม่ smooth อะ แต่สุดท้ายก็ปล่อยมือกันไม่ได้อะ เพราะคุณผูกพันกับเขา ใจคุณลึกๆแล้วคุณรักเขามาก คุณผูกพันเขามาก ให้แบบ คิดทบทวนยังไงแล้วสุดท้ายก็ยังเป็นเขาคนนี้อยู่อะค่ะ อืม เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ แล้วเขาก็เป็นคนอาจจะเป็นคนที่งอแงหน่อยอะ อาจจะเป็นคนที่ take care ดูแลไม่เก่ง หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบให้คนอื่น take care ดูแลค่ะ แล้วด้วยพลังงานเขาแล้วเนาะ อาจจะเป็นคนแบบนิสัยเด็กๆหน่อย เอาแต่ใจหน่อย อยากให้มีคนดูแล อืม ด้วยตัวตนของคุณแล้วอะค่ะ คุณทุ่มเทให้กับความรัก ถ้าคุณได้รักใครแล้วคนคนนั้นจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะ สำหรับชาวตุลค่ะ ยังไงแล้วเขาก็ยังเป็น safe zone ของคุณ ยังไงแล้ว คุณก็ยังอยากอยู่ใกล้ๆเขาอะ มันเหมือนกับไม่ว่าจะมีเรื่องราวใหญ่โตแค่ไหน หรืออุปสรรคมากน้อยแค่ไหนอะ สุดท้ายแล้วคำตอบก็ยังเป็นเขาคนนี้ เขาคนนี้ยังเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะคะ อืม สองเหรียญขึ้นมาเนาะ ยังไงเรายังตัดกันไม่ขาดนะคะ ไม่ว่า เอ่อ ในสถานะของชาวตุลในหลายๆคน อาจจะอยู่ในช่วงที่ทบทวนนะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่บอกเลยค่ะ สุดท้ายแล้วคำตอบสุดท้ายก็ยังเป็นเขา คำตอบสุดท้ายก็ยังไปต่อเนาะในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าจะชัดเจนกันมากขึ้น จะนิ่งขึ้น จะแบบ คุยกันรู้เรื่องขึ้น ถูกคอกันมากขึ้นค่ะในช่วงเดือนนี้เนาะ ตัดสินใจค่ะ อาจจะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ อาจจะพลิกแบบ เอ่อ จากร้ายกลายเป็นดีอะในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในหลายๆคู่ ที่อาจจะมีการงอนการโกรธกันอยู่จะกลับมา เอ่อ happy ending กันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเคลียร์ใจกันได้อีกครั้งหนึ่ง อะไรที่ดูเหมือนคลุมเครือไม่ชัดเจนจะกลับมาชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะในช่วงเดือนนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่าเขาจะทำตัวน่ารักขึ้น เขาจะทำให้ชาวตุลปวดหัวน้อยลงค่ะในช่วงเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ The Sun The Chariot นะคะ เก้าเหรียญ แปดดาบนะคะ และ The Moon อ่ะ ค่ะ สำหรับเขานะคะ คุณก็ เป็นแสงสว่างสำหรับเขาอะ คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขาแหละ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องของเวลาเรื่องของงานที่เข้ามาทำให้เขาแบบวุ่นวาย ทำให้เขารู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักอะ แล้วบางทีบางครั้งก็ทำให้ไม่มีเวลาให้กับชาวตุลนะคะ ตรงนี้พลังงานขึ้นมาเนาะ รักแต่ไม่มีเวลา รักแต่มันเหมือนกับ ไม่สามารถที่จะ take care ดูแลได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ อืม ที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนั้น แต่ถามว่าลึกๆแล้วใจเขาผูกพันกับคุณไหม เขาผูกพันกับคุณนะ เขาก็มีความรู้สึกว่าชาวตุลนี่แหละที่เป็นคนที่แบบเขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึก แบบคุณเป็นที่ เขาเรียกที่ปรึกษาที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขานะ อืม เขารู้สึกดีกับคุณแต่ที่ผ่านมาอาจจะไม่มีเวลานะ ที่เห็นหายเห็นห่างไปอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ เจ็ดเหรียญ The Hanged Man ในหลายๆคนค่ะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดเขาทบทวนตัวเองนะว่าสุดท้ายแล้วเขาแบบใจเขาอะ เอ่อ จริงจังกับชาวตุลแค่ไหน หรือเขาเป็นช่วงเวลาทบทวนอะค่ะ ว่าเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบ จริงจังชัดเจนแบบถามใจตัวเองอะว่าใช่ไหม มั่นใจไหมในตรงเนี้ยค่ะ อืม The Hanged Man นะคะ The Magician และ Page of Wands แล้วตามมาด้วย King of Cups เหมือนเขาก็ลังเลกับใจตัวเองเหมือนกัน ไม่มั่นใจเหมือนกันในช่วงแรกๆ เหมือนกับว่าเขาก็ไม่มั่นใจว่าชาวตุลจะจริงจังกับเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม หรือว่า เอ่อ เลือกแล้วไหม ตัดสินใจแน่ไหมที่จะมีกันและกัน โดยที่ว่าไม่มองใครอีกแล้วในตรงเนี้ยค่ะ ความรู้สึกเขาเป็นแบบนั้นเนาะ อืม มีการคิดมีการทบทวนตัวเองนะ ว่าจะจริงจังแค่ไหนกับชาวตุลในความสัมพันธ์นี้ ณ ตอนนี้เขาคิดกับคุณจริงจังหรือยังเอ่ย สิบไม้ค่ะ หกดาบ แปดถ้วย อ่า คนคนนี้เขาเคยผิดหวังอกหักเรื่องความรักมาเนาะ แล้วเหมือนกับว่าเขากลัว กลัวที่จะกลับไปซ้ำรอยเดิม กลัวที่จะ กลับไปแบบเจอกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆอะค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะว่าช่วงที่ผ่านมาในคู่ของชาวตุลในหลายๆคู่ค่ะ เหมือนกับเพิ่งหลุดพ้นจากความวุ่นวายจากมือที่สามจากบุคคลที่เหมือนกับเป็นคู่แข่งอะ เพิ่งจะหลุดพ้นมาแล้วเขากำลังคิดกำลังตัดสินใจที่จะจริงจังกับความรักความสัมพันธ์นี้กับชาวตุลนะ ในตอนนี้ค่ะบอกเลยว่าคุณก็ถูกใจเขาอะ คุณก็เป็นแบบเหมือน อ๋อ ตอนเนี้ยอะไรอะไร เหมือนอะไรอะไรมันเหมือนกับว่า เขาทุกสิ่งทุกอย่างนะตอนเนี้ยเวลาเนี้ยเขาทุ่มเทให้กับชาวตุล แต่เขาก็ยังคงคงกลัวกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น คงกลัวว่าจะเกิดปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆที่มันเคยผ่านมาที่เขาเคยผ่านมาที่เขาเคยประสบมาค่ะ แต่ถ้าในหลายๆคู่ที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้ามาก่อน ก็บอกเลยค่ะว่าตอนนี้หลุดพ้นนะ เขาจะตัดสินใจที่จะเลือกที่จะโฟกัสที่ชาวตุลแล้วค่ะ อืม สิบถ้วยนะคะ Wheel of Fortune Justice Judgment ค่ะ และ Page of Pentacles ค่ะ เขาตัดสินใจเลือกชาวตุลแล้วเนาะ เขาตัดสินใจที่จะไปต่อกับความรักครั้งนี้แบบจริงจังค่ะ อุปสรรคปัญหาที่ผ่านมามันอาจจะทำให้ เอ่อ ความรู้สึกความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเลย มันไม่แบบดูเหมือนเขาไม่จริงจังกับคุณเลย ดูเหมือนเขายังไม่มีใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคุณเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับเขาก็ถามใจตัวเองอยู่เหมือนกันเนาะที่ผ่านมาว่าจะยังไง แต่ตอนเนี้ยสุดท้ายแล้วเขาเลือกคุณค่ะ เขาเลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับชาวตุลนะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ Page of Wands ค่ะ สามดาบ ห้าไม้ Queen of Cups นะคะ The Moon ค่ะ The Devil สามเหรียญนะคะ Temperance ห้าเหรียญค่ะ และตามมาด้วย Queen of Swords โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลกับคนรักนะคะ ก็ ถามว่าปัญหาอุปสรรคหมดไปไหม ยังไม่หมดไปเนาะ ยังไม่หมดไป ยังไม่นิ่งนะ ยังมีปัญหา ยังมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบใจทดสอบรักอยู่ค่ะ ในตรงนี้เนาะ เพราะความมีเสน่ห์ทั้งชาวตุลทั้งเขา เอ่อ ก็เป็นไปได้สูงว่ามันมาจะมาทั้งสองทางนะ เรื่องของความวุ่นวายจากคนอื่นๆที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ค่ะ ก็ระมัดระวังบุคคลที่สามจะ เอ่อ เข้ามาทำให้คู่ของคุณมีปัญหามีประเด็นกันได้ อืม ก็ต้องระมัดระวังต้องใช้แบบความเชื่อใจกันให้มากๆค่ะ ต้องใช้ เอ่อ เหตุผลเนาะ ในตรงนี้ถ้าใช้อารมณ์จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน เอ่อ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบยิ่งไปกันใหญ่อะค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่ายังไงแล้วคู่ของคุณยังคุยกันได้ ยังจูนกันได้ เพราะว่าตรงนี้มัน สุดท้ายแล้วมันจะเหมือนกับว่าปัญหามันเข้ามาทดสอบใจอะ อ๋อ สุดท้ายแล้วถ้าคู่ของคุณหนักแน่นพอ จับมือกันให้มั่น ให้มั่นพอค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันจะก้าวผ่านไปได้เนาะ เพราะยังไงแล้วสามเหรียญเข้ามาค่ะ ในตรงนี้ Temperance เข้ามาเนาะ มีการแบบพยายามปรับพยายามจูนที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ แล้วก็เหมือน เหมือนมองไปถึงการที่จะ เอ่อ พูดคุยเรื่อง เรื่องที่จะคบกันแบบจริงจัง เรื่องที่จะ เอ่อ วางอนาคตร่วมกันเนาะ มันมีแนวโน้มในความสัมพันธ์เนี้ย แต่ปัญหาที่มันจะเข้ามามันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ต้องเจออะ เออ เป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่จะต้องผ่านมันไปให้ได้อะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วถามว่าความรักยังอยู่ไหม ยังอยู่ สุดท้ายแล้วมีการตัดสินใจที่จะโฟกัสที่แบบว่าจะชัดเจนกับความสัมพันธ์น่ะ แปดไม้นะคะ The Hanged Man The High Priestess เก้าดาบ King of Swords และ The Empress โอเคค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ด้วยพลังงานแล้วค่ะ แปดไม้เนาะเป็นการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจังไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบยาวๆค่ะ แล้วก็ถามว่าเรื่องราวที่มันรบกวนจิตใจที่แบบไม่สบายใจอ่ะมีไหมก็ยังมีอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มันเหมือนกับว่าผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคปัญหาไปด้วยกันน่ะ มันจะรู้ใจกันมากขึ้น รู้แล้วว่าเขาจริงจังกับคุณ คุณจริงจังกับเขาค่ะ ในตรงนี้เหมือนสุดท้ายแล้วค่ะ คู่ของคุณก็ไม่ปล่อยมือจากกันนะ สุดท้ายแล้วมัน เอ่อ เรียนรู้กันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ในบริบทของความรักเนาะ อืม ยังไงแล้วปัญหาที่เข้ามา คุณกับเขาสามารถที่จะฟันฝ่ามันไปได้ค่ะ ด้วยความรักเนาะ ด้วยความมั่นใจ ด้วยความเชื่อใจกันนะคะ อืม ในตรงนี้อุปสรรคปัญหาเข้ามาทดสอบในคู่ของชาวตุลนะ อืม ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ สมหวังในความรักเนาะ แล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ